ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็พามาชม งานถมที่นะฮะของหจก.ส.คงทรัพย์นะฮะการโยธา วันนี้ก็พามาชมความคืบหน้า ของหน้างานเรานะฮะ อันนี้ก็เป็นงาน ถมที่เนื้อที่ประมาณ 30 กว่าไร่ก่อนนะฮะ เป็นงาน 10 ล้องานแมคโคร พามาชมบรรยากาศคร่าวๆของหน้างานนะฮะ เป็น งานก็เริ่มมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ เนื้อที่ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ ตรงนู้นเป็นงาน เป็นบ่อของหจก.เรานะฮะ เนื้อที่ 11 ไร่ ขุดเพื่อนำมาถมของแปลงนี้ฮะแปลงนี้เนื้อที่ประมาณ 30 กว่าไร่ได้ครับ พี่ ไงพี่
แล้ววันนี้ก็พาขึ้นรถไปดีกว่าเดินน่าจะไกลครับ อันนี้ก็อาจารย์พูดนะพาไปดู บ่อข้างหน้า ถ้าเดินไปก็ฝุ่นน่าจะคุกรุ่นอยู่
ครับ อันนี้เราก็ถึงหน้าบ่อแล้วฮะ ทางก็จะขลุกขลักหน่อยขลุกขลักหน่อย แต่ว่าดินน่ะค่อนข้างแน่น เดี๋ยวจะ อันนี้เขาแบบเปิดหน้าไปเขาจะเปิดหน้าดันไปเพื่อเอาดินแบบดินข้างบนไปก่อนนะ ข้างล่างจะเป็นดินแหลกค่อนข้างมีความ แน่นหน่อย เขาจะไปถมเพื่อ ก่อสร้างได้เลยครับ ตอนนี้ก็เป็น เนื้อที่ 11 ไร่เป็นบ่อของเราเองนะหจก.สองทรัพย์นะได้ซื้อไว้ 11 ไร่ หายแล้วไปไงวะเนี่ย ไปผมอันนี้เป็นขี้หญ้าบนหน้าดินมันจะไม่ค่อยดินมันจะเป็นดินดีดินชั้นแรกนะเขาจะเปิดไว้ เพื่อที่จะเอาดินข้างล่างข้างล่างจะมีความแน่นกว่า ไปถมที่นะ ตัวนี้ก็แมคโคร 320 D2 นะแคท ตัวใหญ่ โน่น เนื้อที่นี่เลยที่ป่าไปอีกนะ ตอนแรกเราก็เตรียมคำถามมาดีแต่พอถึงหน้างานเราก็ค่อนข้างจะแบบ ต้นสดๆซุยๆกันหน่อยนะ ก็ตาม feel ค่อนข้างจะ real เราก็ feel flow อ่ะเราเหมือนแรปเปอร์อ่ะ ตอนนี้ก็ใกล้5 โมงแล้ว5 โมงทีมงานก็จะหยุดพักผ่อนนะ ตอนนี้ก็4 โมง5 โมงแล้วมั้งน่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายของหน้างานแล้ว พามาชมเที่ยวสุดท้ายพอดี อันนี้คือวิธีการแคะฟันแมคโครแบบเวลาดิน ติดบุ้งกี่เขาจะใช้ไม้ในการแคะดินออกนะเพราะว่าดินมีความชุ่มน้ำ จะใช้ตัวไม้ เหมือนไม้จิ้มฟันครับ ถ้าคิดไม่ออก ป่ะเราจะพาเดินเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าอันนี้น่าจะจบงานแล้ว น่าจะเที่ยวสุดท้ายกันแล้วตักกันไปพูนเลย โอ้ย เคโด การชมหน้างานก็น่าจะประมาณนี้เราก็จะตัด ฟุตตัดอะไรให้ดูกันแบบ ถ้าเกิดสนใจจะ ถมหรือว่า สนใจจะถมหรือว่างานชั่วโมงหน้าดินอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับงานเล็กงานน้อยเราไปหมดนะฮะ มีงานชั่วโมงงานอะไรผมก็รับหมดครับ มีทีมวิศวะเข้าไป หน้างานให้ เจาะเสา เจาะรั้ว ทีมงานเราก็รับหมดนะฮะ มีแมคโครตัวน้อยคอยจัดการงานให้ อันนี้เป็นงานสเกลใหญ่สเกลเล็กเราก็รับหมด ก็เราก็มี แมคโคร3คันนะฮะเป็น2คันนี้เป็นตัวแม่ main หลักนะฮะแล้วก็ มีตัวน้อยรับอยู่หน้างานแล้วก็แทรกเตอร์1คัน แทรกเตอร์นี่เราไว้ดันปรับระนาบ พื้นเพนของเวลาดินไปลงนะของแมคโครของรถ dump ไปลง รถ10ล้อนี่เราใช้ประมาณ6คันถึง7คันต่อวันนะฮะ ก็ประมาณนี้ระยะเวลาในการทำงานก็2 เดือนเราจะเอาให้แล้วเสร็จนะ อ้าว จานตูนไปไหนอะ รถอะไรอะ อ๋อไปต่อทะเบียน ไปไหนอะกลับแล้วไป ขึ้นไปด้วยดิ เกียดเดินนะ
เราก็จะอันนี้ก็ ช่างเปา ช่างเปา ไปเราจะพากลับด้วยแมคโครตัวนี้ อ้าวลุย
เราก็ influ ติดคอนเทนต์นิดนึงนะฮะ <laughs> อันตรายนิดนึง แต่ว่า ความมันก็อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ตื่นเต้นเราไม่ทำแต่เดี๋ยวเราจะลงแล้วเพราะเราก็กลัว เริ่มจะกลัวแล้วเหงื่อเริ่มแตกแล้ว ไม่ไหว คันนี้แม่งตัวเล็กด้วย ข้างหลังก็รถลงรถกดอะไรนะเห็นไหม เก็บลงเก็บเดอร์ โอเคครับ วันนี้เราก็พามาชมหน้างานประมาณนี้ฮะ ก็ จะอัปเดตอยู่เรื่อยๆครับ ฝากติดตามผลงานของหจก.ส.คงทรัพย์การโยธาเราด้วยฮะ ก็ ใครสนใจจะถมจะขุดจะเจาะอะไรก็ติดต่อเรามาได้ครับ 0895684944 ผู้ใหญ่กฤษณะครับ ขอบคุณครับ